สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชม บรรยากาศกันนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศของการขายกับข้าวนะครับ ป้อ โอ้เดี๋ยวนี้อุดหนุนสมปลาตองมันก่อนอันละสิบบาทถูกเนาะครับเนาะขายถูกได้เนาะ มันหาปลาง่ายบ่ครับแถวนี้ปลาตองหลายบ่ อืมลาบปลาตองก็ยี่สิบแต่ว่าสมปลาตองนี่แค่สิบบาท พ่อเพิ่นขาย ปลานะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งมันปลาอหย่าง ฝนก็ตกลิ้นไปปล่อยๆด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้เพิ่นขายปลาปลาขาวตัดหัวให้ย่างดีเลยตัวนี้ปลาจากแม่น้ำซี่ โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเลยบ่ค่อยออกมากันนะครับ ตลาด ตลาดบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอ กันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง โอ้ทางนี้หลายอยู่พี่น้องได้ไปเบิ่งทางนี้กัน เดี๋ยวพาทุกท่านย่าง ชมบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดเพิ่นสิมีทุกยามมื้อแลงนะครับ ทุกยามมื้อแลง ทุกๆวันนะครับ ตลาดนัดบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องครับ โอ้มาเห็นปิ่งปลา เขาท่าแต่คุณยาย
จ้า
ปิ่งได้จักบาทครับแบบไหน
ยี่สิบบาทจ้า
อ่ะอย่างชมตลาดนะครับ พี่น้องครับ โอ้ขนาดฝนตกก็ถือว่ามีคนมาขายของหลายนะครับ พี่น้องครับ นี่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ถ้าฝนบ่ตกนี่สิคึกคักหลายกว่านี้นะครับ พี่น้อง ตลาดบ้านมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับเอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ